เมื่อวันที่ สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศูนย์ปฏิบัติธรรม ธรรมธาราสายไหม กรุงเทพมหานคร ได้จัดกิจกรรมงานบุญพิธีทอดผ้าป่าระบบไฟฟ้าขึ้นเป็นครั้งที่สอง โดยกิจกรรมเริ่มด้วยริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่าของสาธุชนผู้มีจิตศรัทธา พร้อมด้วยคณะประธานใหญ่จำนวน สี่ คณะ ได้อัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ประกอบด้วย คณะที่หนึ่ง กัลยาณมิตรดนัย กัลยาณมิตรสุวิมลอุดมศรี คณะที่สอง กัลยาณมิตรละไม กัลยาณมิตรภัทรวรรณอนันตยา คณะที่สาม กัลยาณมิตรสายัณห์ กัลยาณมิตรสุนันท์บุญช่วยชีพ และคณะที่สี่ คือพันเอกองอาจ พันตำรวจเอกกมลเดช กัลยาณมิตรสุธาทิพย์อนุกูล และกัลยาณมิตรจริยาพรศรีวรขาน และสำหรับประธานเอกในพิธีทอดผ้าป่าครั้งนี้ คือกัลยาณมิตรพิษณีวชิราวุฒิชัย และกัลยาณมิตรคุณนายมงคลชินะโชติ ทั้งนี้นะคะภายในงานได้รับความเมตตาจากพระครูธีรยานวิเทศ ประดิษฐ์อลินชโย เจ้าอาวาสวัดพุทธสุมาตรา เกาะสุมาตราเหนือ ประเทศอินโดนีเซีย เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โดยก่อนจะได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าระบบไฟฟ้า ทุกท่านได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรม กลั่นกายวาจาใจให้ใสบริสุทธิ์หยุดนิ่ง เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญทอดผ้าป่าที่จะเกิดขึ้น จากนั้นท่านประธานผ้าป่า คือกัลยาณมิตรพิษณี วชิราวุฒิชัย และกัลยาณมิตรคุณนายมงคลชินโชติ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายผ้าป่า พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า ตามด้วยผู้แทนสาธุชน ได้นำกล่าวคำถวายระบบไฟฟ้า นำกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวร นำกล่าวคำถวายเสนาสนะ และนำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม นอกจากนี้คณะเจ้าภาพได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ด้วยใจที่ผ่องใสปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ สำหรับการทำบุญระบบไฟฟ้าไว้ในพระพุทธศาสนานั้น เป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นเพื่ออำนวยความสะดวกในการบำเพ็ญศาสนกิจของคณะสงฆ์ของทางวัด ตั้งแต่การศึกษาพระบาลี การผลิตสื่อธรรมะ การใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าทั้งหมด เพราะว่าถ้าขาดไฟฟ้าแล้ว อุปกรณ์การสื่อสารทั้งหมดก็จะหมดหนทางในการใช้ค่ะ จะเห็นได้ว่าบุญจากการถวายประทีปหรือถวายแสงสว่างไว้ในพระพุทธศาสนา ถือเป็นบุญที่มีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ และหลังจากที่ทุกท่านได้ร่วมกันทอดผ้าป่าเสร็จแล้ว ทุกท่านได้พร้อมใจกันประกอบพิธีสรงน้ำพระพุทธรูป เพื่อสืบสานประเพณีวันสงกรานต์ ซึ่งก่อนจะประกอบพิธี ทุกท่านได้รวมใจกันปฏิบัติธรรม ทำใจหยุดนิ่งและอธิษฐานจิตเพื่อตั้งเป็นผังสำเร็จ จากนั้นท่านประธานสงฆ์พร้อมด้วยคณะสงฆ์ได้ร่วมสรงน้ำพระพุทธรูป ตามด้วยคณะเจ้าภาพสาธุชนได้ร่วมสรงน้ำพระพุทธรูป ด้วยความอเลิศเบิกบานบุญบันเทิง ซึ่งนับเป็นอีกวันหนึ่งที่ผู้มีบุญได้พร้อมใจกันมาร่วมสั่งสมบุญใหญ่ณศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมธาราสายไหมแห่งนี้ค่ะ
การทอดผ้าป่าในครั้งนี้ รู้สึกปลื้มมากเลยค่ะ เพราะเป็นการทอดผ้าป่าระบบไฟฟ้าของศูนย์ธรรมธาราสายไหม และเป็นเทศกาลเกี่ยวกับวันสงกรานต์ด้วยนะคะ เป็นวันปีใหม่ไทย วันนี้ได้มาเป็นประธานในการทอดผ้าป่า และศูนย์นี้ได้ร่วมกันสร้างมาตั้งแต่ซื้อที่ดิน ที่มาทำระบบไฟฟ้ามีความสำคัญมากเลย เพราะว่าไฟฟ้าเป็นแหล่งกำเนิดจุดแรกเลย ทุกคนที่มาหรือทุกคนที่อาศัยอยู่ในศูนย์เนี่ยจะต้องมีไฟฟ้าในการใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะหุงข้าว ทำภัตตาหารถวายพระ ห้องปฏิบัติธรรม ทุกจุดนะคะ มีความสำคัญมากของเรื่องระบบไฟ เพราะพอเราเสียบปลั๊กตรงไหนไปปุ๊บ เราได้บุญทุกจุดเลยค่ะ แล้วการสร้างระบบไฟฟ้าเนี่ยมีได้แค่ครั้งเดียวนะคะ ครั้งต่อไปจะไม่มีศูนย์เนี่ยทำการทอดผ้าป่าทั้งหมดเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าเนี่ยสามเดือนค่ะ ยังมีโอกาสสร้างในเดือนพฤษภาอีกหนึ่งครั้งนะคะ บุญใดที่เกิดขึ้นเป็นบุญแรกเราได้ทำ แล้วเราก็จะได้บุญไปตลอดเลยค่ะ เห็นแล้วก็ปลื้มค่ะ เพราะเรามาเห็นมีการถวายภัตตาหาร หม้อหุงข้าวก็ต้องใช้ ตู้เย็นก็ต้องใช้ แอร์ก็ต้องใช้นะคะ ไม่ว่าสื่อสารอะไรก็แล้วแต่อินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตเนี่ยใช้หมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคิดว่าการทำบุญเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นจุดประกายให้เราเนี่ยมีความสว่างไสวในชีวิต จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ
การได้ที่เราได้ทำบุญเกี่ยวกับไฟฟ้านี่มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์นะคะ เพราะจะทำให้ชีวิตเรารุ่งเรืองได้รับแสงสว่างตลอดเลยนะคะ ก็มันเป็นความปลื้มยินดีแล้วก็กับสมาชิกพอได้รับทราบก็เชิญชวนกันทุกคนก็ตอบรับดีอุ้ยแล้วมาวันนี้นะ มาเกินพิกัดนะในกลุ่มอะรถนั่งได้แค่สิบที่นั่งนี้มาตั้งสิบสามนะคะคือมีความปลื้มปิติทุกอย่างเลย เพราะว่ามาก็ได้รับการต้อนรับดีของศูนย์ธรรมธาราซึ่งเป็นครั้งแรกก็ยินดี ครั้งต่อไปถ้าจัดอีกก็จะได้มาร่วมกิจกรรมอีกนะคะ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะ ท่านใดที่ยังไม่เคยมาก็มานะคะ เพราะว่าเออเป็นสิ่งที่ดีมากเลย เราไม่เห็นก็เออตัวเองเห็นก็ชอบมากเลยก็โอเค อากาศก็ดีร่มรื่นดี แต่ช่วงนี้เป็นเอ่อช่วงฤดูร้อนก็จะมีร้อนนิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็วันนี้ก็มีก็มีความสุขมากเลย มันเป็นช่วงวันปีใหม่ไทยนะคะ มีพิธีส่งน้ำเอ่อนะคะ ก็มีความสุขร่มเย็นสุขกายสุขใจนะคะ มีส่งน้ำดวงแก้ว แล้วก็องค์พระหลวงปู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนปลื้มปิติยินดีกันหมดเลยอเลิศเบิกบานนะคะ